ถ้าวันนี้คุณเป็นกระเทยแล้วคุณชอบทอม คุณก็พูดออกมาเลยว่าคุณชอบทอม ถ้าคุณเป็นทอมแล้วคุณชอบผู้ชาย คุณก็พูดมาเลยว่าคุณชอบผู้ชาย ทุกวันนี้โลกมัน diversity มากๆ ตูนเชื่อมากๆว่าความหลากหลายมีอยู่จริง ความเท่าเทียมอาจจะมีได้ยาก แต่ความหลากหลายมีอยู่จริงจริงๆค่ะ
T A Y T A Y T A Y I love you baby T A Y T A Y T A
คิดว่าต่างกันนะคะ ตัวพี่หวีอะตัวรู้สึกว่ามันเป็นคนที่แซบๆกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกทำในสิ่งที่ทุกอย่างที่ทำให้เพื่อนและก็คนรอบข้างมีเสียงหัวเราะ
ตูนล้างหน้าเถอะ ผู้ชายเขาไม่มาแล้ว
ส่วน Alie Blackcobra เนี่ยเขาจะ represent ตัวตนออกมาในเรื่องของไลฟ์สไตล์แฟชั่น ความเป็นตัวเองในแบบ fierce เก๋ ทันสมัย trendy แล้วก็สวยอะไรเงี้ยซึ่งมันจะต่างกันแบบนี้ แต่ถ้าเกิดมันมาอยู่รวมกัน มันก็จะมีความกระแดะ แต่ก็มีความน่ารัก ตลกไปด้วย แต่ก็มีความสวยแล้วก็ติดสวยไปด้วยแบบนั้น ตูนเป็นคนที่ชอบมี AKA ตั้งแต่เด็กกับเพื่อนๆ เป็นเด็กต่างจังหวัดที่ wanna be like อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น ซึ่งพอโตขึ้นมาแล้ว อ๋อ มันไม่ได้แปลกเว้ย เพราะว่าศิลปินอ่ะเขามี AKA กันหมด เราไม่ได้แปลก เราเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้กันจริงๆ
อะไรก็ได้ on sofa หรือว่า on bed เข้ามาทำให้รู้ที ฉันไม่กลัวจะแสงชอบที่เธอดูมีไร
ตั้งแต่เด็กเนี่ยมีความคิดแค่ว่าอยากมีชื่อเสียง อยากเป็นคนดัง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไร จับพลัดจับผลูเข้ามาได้เข้าแก๊งหิ้วหวีได้มีชื่อเสียงมากขึ้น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 มาเรื่อยๆ ก็เลยฉุกขึ้นมาในหัว เราอะสั่งสมชื่อเสียงไว้ แล้วสักวันหนึ่งเราลองทำเพลงดูไหม ครั้งแรกมิกซี่เขียนเพลงให้ค่ะมิกซี่บิ๊กเมาส์ชื่อเพลงว่า Shot Feel
โอ้เธอโอ้เธอแค่ได้ปล่อยให้ชัด feel ไม่งั้นจะฟิลขาด แค่ตามใจไม่เห็นยาก ถ้าหัวร้อนจะลำบากช็อตมาช็อตกลับได้เป็นล้านโว
เป็นสไตล์ pop punk ซึ่งเราชอบนะ เราชอบแต่งตัวสไตล์ร็อกสไตล์ pop punk อะไรแบบนี้มาก แต่วิธีการร้องมันยากเกินไป มันไม่fit in กับเรา เราเลยหาสไตล์ใหม่ ย้วยย้วยเซ็กซี่ ก็คือสไตล์ R&B คำว่าการเป็นสาว R&B เนี่ยต้องเซ็กซี่แล้วก็สวย เราอายุ 30 มันแก่ไหมวะ มันใช่ไหมวะ เราอวบ มันเซ็กซี่พอไหมวะ ก็เลยคิดอยู่นาน อะไรที่ล้มล้างได้รู้ไหมความมั่นใจ ความมั่นใจทั้งหมดล้มล้างเลย แล้วก็กล้าที่จะทำมันออกมาก็คือซิงเกิลต่อมาคือแอนระแนง
เธอไม่ว่างเท่าไรเราจะอยู่นะคะดูเธอแอนรันแรงจับที่หัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรงช่วยกระแทกใส่ฉันด้วยคำพูดว่าแฟน Oh baby baby ไม่ได้อยาก one night stand
สำหรับเราอ่ะมันท้าทายคนละแบบเลย ยากที่สุด เพราะว่ากว่าจะเป็นหนึ่งซิงเกิลอ่ะมันใช้timing ที่นานมากๆ กว่าจะเขียนเป็นบทเพลง กว่าจะอัด กว่าจะทำเข้าสตูดิโอแต่ละอันมันนานมากๆ มันนานกว่าทำคลิปหนึ่งคลิปที่เป็นยูทูบเบอร์อีก ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ การเป็นนักร้องนี่ก็ท้าทายเหมือนกันเนาะ บางทีถ้าฉันตายก่อนเพลงยังไม่มาอีกด้วยมั้ง อัดไปแล้วเพลงก็ยังไม่มาด้วยมั้งอะไรแบบนี้
รีบไป เธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ
ชอบการเป็น artist มาก เพราะว่าได้นำเสนองานศิลปะความเป็นตัวเอง และได้นำเสนอมุมมอง inspiration ด้วย มันได้นำเสนอทุกๆอย่างออกไปในผลงาน 1 ชิ้นภายในเวลา 3 นาทีแบบครบจบ
ไง พวกเกย์มันน่ารัก ชอบเรียกเราว่าที่รัก ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไร พวกเกย์ชอบหลอกให้รัก สุดท้ายก็ต้องไปพัก เพราะมันไม่ได้มีอะไร G A Y G A Y G A Y
หนึ่งเลย อยากบอกให้คุณผู้ฟังเขารับรู้ว่ารสนิยมของ Alie เนี่ยคือแบบไหน ตั้งแต่ที่อยู่ในโซเชียลมาตูน represent ตัวเองว่าตูนชอบเกย์แล้วทุกคนตั้งคำถามว่ามันเป็นไปได้จริงๆหรอ มันก็มีได้จริง แต่มันอาจจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งในบทเพลง GAY เนี่ยมันได้เขียนไปหมดแล้วว่า Alie เนี่ยเขาเจออะไรมาบ้างกับ GAY เนาะแต่การที่ทำเพลง GAY ออกมาเนี่ยมันทำให้ทุกคนมั่นใจว่าตัวเองชอบอะไรและพูดออกมา ว่าคุณชอบแบบนั้นไม่ต้องอาย ถ้าวันนี้คุณเป็นกระเทยแล้วคุณชอบทอม คุณก็พูดออกมาเลยว่าคุณชอบทอม ถ้าคุณเป็นทอมแล้วคุณชอบผู้ชาย คุณก็พูดมาเลยว่าคุณชอบผู้ชาย ทุกวันนี้โลกมัน diversity มากๆ ตูนเชื่อมากๆว่าความหลากหลายมีอยู่จริง ความเท่าเทียมอาจจะมีได้ยาก แต่ความหลากหลายมีอยู่จริงจริงๆค่ะ
พวกเกย์มันไม่เจอรักแท้หรอกสำหรับพี่ตูนมองว่ายังไง
รักแท้ไม่มีจริง บนโลกนี้ชายหญิงก็ไม่มี อะไรคือรักแท้ หรือว่าเป็นนิยายสมัยก่อนที่คุณตาคุณยายเขานอนจับมือตายข้างกันอย่างเงี้ยหรอในหลุมศพหรอ มันหรอ I ไม่เชื่อในรักแท้อะ I เชื่อ moment in love มากกว่า I เชื่อณขณะรัก รักแท้คืออะไรอ่ะ จุมหลับตายเป็นเบาหวานหลับตายจุมพิษตื่นรักแท้งี้หรอไม่รู้ไม่รู้อ่ะ แค่รู้สึกว่าเชื่อณขณะรัก ฉัน happy คุณ happy เนี่ยคือรักกัน ตูนมักจะพูดกับตัวเองเสมอว่า ไม่ชอบมองตัวเองให้ไกล ไม่ยึดติดอดีต ไม่คาดหวังอนาคต อยู่กับปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันมีความสุข อดีตจะสวยเสมอ และอนาคตจะเดินไปได้สวย ตูนมักจะมองอนาคตแค่ใกล้ๆ แค่ปีนี้2 ปีอะไรประมาณนี้แต่ถ้าให้มอง 5 ปี ตูนคงอยากเป็นศิลปินที่ทัวร์ไปทั่วประเทศไทย มีความสุขกับอะไรง่ายๆ ไม่มีโรคภัย มีอาหารอร่อยๆกินในทุกๆวันก็พอแล้ว จริงๆอ่ะ ตูนยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลย ตูนยังอยากมีแบบหลายๆอย่างนะ ถ้าให้พูดเพอเจอร์อ่ะ อยาก featuring กับรีฮันน่า ได้ไหมเราสามารถมีความฝันเพอเจอร์ก็ได้ เราอยากอยู่ในหนังฮอลลีวูด เราอยากมีอายุ 1,000 ปี อยากเป็นแวมไพร์ ตูนเบียวอ่ะ แบบ ตูนอยากอยู่ไปนานๆอ่ะ อะไรที่ไม่อยาก อะไรที่ยังไม่เคยทำ อยากเป็นคนที่ปฏิวัติวงการเพลง ในไทย ให้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อะไรวะ ว้าว คาดหวังนะคะว่า ทุกคนจะว้าวกับอัลบั้มของตูน